ดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เบื่อต้นทุเรียนที่เป็นดอกเป็นลูกครับ ร่วงทุกวัน สำรวจทุกวันก็ร่วงทุกวัน วันนี้พามาอัปเดตนี่ดีกว่าครับ ทุเรียน ฝีมือ นะครับ ผลงาน เสียบข้างนะครับ หนามดำ นะครับ หนามดำเสียบข้างกับต้นตอ เพาะเมล็ดนะครับซื้อ ต้นตอมาจาก ปราจีนบุรีต้นละ20 บาทนะครับ เสียบข้างด้วย หนามดำนะครับ กำลังสวยงามนะ กิ่งก้านสาขา แตกยอดดี นะครับ กลายเป็นคู่แข่งกับนี่เลยครับหมอนทอง หมอนทอง2 ปีกว่าเกือบ3 ปีต้นนี้นะครับ2 ปีไปปลาย นะฮะ แตกยอดดีครับ หลังจากทำคอนโด นะฮะ เดิมทีก็จะมีหญ้าเหี่ยวหมู เต็มพื้นที่หมดครับหญ้าเหี่ยวหมู ก็ทำคอนโด เอาไม้พาดพาดพาดแล้วก็เอา ใบไม้แห้งคลุมอีกทีหนึ่ง หายหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ไม้ไผ่ เริ่มผุนะครับ เริ่มผุก็จะกลายเป็นปุ๋ยไป แห้วหมูก็เริ่มจะมาอีกแล้วนะครับเริ่มมาอีกแล้ว เพราะรากก็ยังอยู่ แต่ช่วงที่เราคุมหญ้าคุมอะไรนี่ไม่มีเลยนะครับ ไม่มาอีกแล้ว ดู หนามดำ เสียบข้างที่บ้านเนิน พามาดูเสียบข้าง อีกต้นหนึ่งครับ หนามดำเหมือนกันครับ ต้นนี้กิ่งพันธุ์ก็จะเล็กนะครับ ไม่ค่อยจะเจริญเติบโต พอ เสียบข้างติดก็ เจริญเติบโตได้ค่อนข้างช้านะครับ คู่กับนี่เลยครับ ไอเด่น ไอเด่นจากบุรพาพันไม้ครับ ทุเรียนพันธุ์ไอเด่น ชื่อมันแปลกดีครับ นะ ชื่อไอเด่นก็เลยจะซื้อมาปลูกซะเลย อยากเด่นอยากดัง ต้องมีลูกให้เห็น นี่หนามดำอีกต้นนะครับ ต้นนี้แปลกๆ มันเลื้อยๆยังไงไม่รู้ฮะยอดมันไหลยาวๆ ฮะ มันจะเลื้อยๆ นี่คู่กับนี่หลงลับแลครับ หลงลับแลต้นเดิมมันโทรมครับผมเลยตัด ต้นออกเลย รักษากิ่งใหม่นะครับทำเป็นยอดประธานแทน กำลังสวยงามนะครับ สวยงามยิ่งนัก ดูว่ามันเลื้อยเหมือน หลงลับแลเลย หนามดำเหมือนกันครับต้นนี้ ช่วงนี้หญ้ารกครับ หญ้ารกเหลือเกิน ไอ้ตัวแสบไอ้ตัวแสบ ป่วนทุกที่ หมามาขออยู่ด้วยครับ มันก็พยายามจะเอาใจเรา ไปไหนก็ตามกลัวไม่เลี้ยงมัน พยายามจะเอาใจ กลัวเราไม่รักกลัวเราไม่เลี้ยง เป็นเพื่อนเดินตามสวนดีครับ อินทผลัมเพาะเมล็ด3 ปี นะครับ กับนู่นเนื้อเยื่อ2 ปีเกือบ3 ปี นะครับ นี่ขนุนพันธุ์ ทองส้มครับลูกใหญ่ลูกยาวครับ ยาว 50 เซนขึ้นครับความยาวของเขา เนื้อออกสีส้มๆ ดูเงาะโรงเรียน ต้นนี้เคยโทรมนะครับ โทรมมากจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ช่วงหน้าแล้ง ปีที่แล้วนะครับ พอปลูกทุเรียนเป็นคู่แข่งปุ๊บงาม งามปุ๊บทุเรียนตาย <laughs> กะว่าทุเรียนโตสวยงามก็จะโค่นเงาะทิ้งนะครับ แต่ปรากฏว่าเงาะงามไม่ยอมตาย ทุเรียนเลยตุยซะดีกว่านะครับ นี่เหมือนกัน ชอบเป็นคู่แข่งนะครับ ลองกองนี่ปลูกก่อนต้นทุเรียนนี่เกือบ2 ปีนะครับ ต้นสูงประมาณ2 ฟุตไม่ถึงด้วยนะครับ พอปลูกทุเรียน ขึ้นมาเป็นคู่แข่งดู ลองกองก็งามเอางามเอา จะสูงเลยทุเรียนแล้วนะครับ เลยปลูกคู่กันไม่ไงครับ ต้นไหนรอดก็อยู่ไป อยู่คู่กันไป ทุเรียนก็ลองกอง นกหยิบ 4 ปี 3 เดือนกว่าๆได้แค่นี้ ของน้องสาวสองคน เขาเป็นดอกให้เห็นแล้ว แต่ต้นนี้ยัง ไม่มีวี่แววแถมเล็กกว่าเขาอีกต่างหาก ปลูกด้วย นกหยิบเพาะเมล็ด ก็ทำการเสียบข้างด้วย เม็ดในยปางกับ กบชายน้ำนะครับ อันนี้คือนกหยิบ ที่ได้จากการเพาะเมล็ด อันนี้คือเม็ดในยปาง ต้นกลางก็คือกบชายน้ำนะครับ กบชายน้ำ พาเลยมาดูนี่ขนุน เพชรราชา ช่วงที่เขากำลังติดลูกที่สวยนี่เจอลม แรงช่วงหน้าหนาวนะครับ กิ่งหัก นี่คือส่วนที่เหลือ ที่เห็นนี่คือหลงลับแลครับ หลงลับแลลับแลนี่จะครบ4 ปีเดือน สิงหา จะครบ4 ปีเดือนสิงหาที่จะถึงนี้ครับ น่าจะได้4 เมตรแล้วครับ หลงลับแลบ้านเนิน สวยงามนะจ๊ะ นี่คือ กบชายน้ำครับ2 ปีกว่าจะ3 ปีแล้วครับ2 ปีไปปลาย กบชายน้ำ แต่นี่ดิครับ ต้นนี้2 ปีนะครับ เป็นชะนีปลาจีน มีเพาะด้วยเมล็ดครับ กิน ทุเรียนชะนีปลาจีนมาแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะ2 ปีได้แค่นี้ครับ สวดยอด โอเคครับคลิปนี้พาชมบรรยากาศโดยรอบอัปเดตหนามดำเสียบข้าง คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ